สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ นี่ หว่านปลามาแล้วก็สิมาย่างกินเด้อจ้าเด้อ มาย่างกินกับพี่กับน้องเด้อจ้า นี่ ปลานายายบัดเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน ทางในหรือต่างประเทศ มา มา มาย่างกับยาย มากินกับยายเด้อจ้าเด้อ รักนะทุกคน ไป ติดตามย่างได้เลยจ้า แวะ แล้วก็เนี่ยสิย่างเกลือกินเด้อพี่น้องเด้อ
แวะไว้ถ่าตะกอง
เนาะ แวะไปถ่าย่างเนาะพี่น้องเนาะ
ไว้ถ่าย่าง
เต้น สิสับใส่นั่นนั่นเนี่ย
สับใส่
เนี่ยบ่ได้เอาใส่ยัดๆ นะ
กินได้น้ำโลด เอาใส่แต่เป็น ติ หัวมันบ่
โอ้
ยำได้
สับใส่แล้วก็คือ
นะ คือเขาขาย
คือปลาโฮมเฮ็ดนี่
นะ
เอาอันนั้นใส่แล้วก็หั่นใส่บัก
โอ้ คือจังพี่สาวเฮ็ดขายอยู่บางขุนเทียน
ขายอยู่บางขุนเทียน
นั่น ซอยใบเตยใส่ผสมกันเด้อจ้า กับใบบักกูด
กับตะไคร้
กับตะไคร้เด้อ
ไปแต่เช้าหลาย
เขาได้ตำบ่คือยัดเลย
บ่
เออติ นี่พี่น้อง บ่ได้ตำ ยัดเลย
บ่ได้ปรุงเครื่อง บ่ปรุง
รสดี
รสดีติ
เอารสดีมาใส่
เออ รสดีผสม พี่สาวขายนะ เขาสับหลายๆ เขาใส่ตู้เย็นไว้ จะค่อยยัดเทื่อละเทื่อติบัดนี้
เออ แล้วก็ยัด
เออ สูตรยายเตี้ย สูตรยายเตี้ยอยู่อีหยังวะ ย่านลาบบางขุนเทียนเด้อจ้า พี่สาว นี่สูตรนี่แหละ
มีรสดี
เออ ใส่รสดี เอา ใส่หลายบ่
ใส่ลงไป
เอา
มีรสดีนำ
มีรสดีลงไป
นี่จะหอมเครื่อง
นะ พอ
นี่ล่ะ มันจะได้หอมเครื่องสมุนไพร
นะ มันจะได้
มีกลิ่นใบเตย หอมใบเตย บอกไปที่ล่ะ
เออ เออ เนาะ สิแซ่บๆ เลย
แซ่บพี่น้อง
ได้ก็หอม
เอาต้มน้ำร้อน
กินแก่เบาหวาน
พี่น้อง
รสดี
รสดีแล้ว คนลงไป หมักหมัก มือสะอาดดีเลยเด้อจ้า เฮ็ดบ้านๆ เด้อจ้า กินฮอดเครื่องมันนำได้เด้อจ้าเด้อนี่
เครื่องได้ มีใบบักกูด
สูตรพี่สาวยายเตี้ย อย่าลืมไป อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็อย่าลืมไปหาพี่สาวเด้อจ้า ไปอุดหนุนพี่สาวแหน่เด้อจ้า ปุ่น <laughs> มากินด้วยกันเด้อ เอามาต้มอยู่พี้ก็ได้ พี่น้อง ยัดยัด
เฮ้ย
ยัดใส่ฮอดปากบัดนี้โตนี่
ยัดใส่ปาก
<laughs> นี่พี่น้อง เอ้ย สูตรสมุนไพร
เลียมือ
สูตรเลียมือ
สูตรเลียมือ
นี่ก็ยัดใส่ฮอดปาก เต็มปากเลยพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือเด้อจ้าเด้อ ปูน โอ้ย พี่น้อง นี่เด้ เขาจะโหยแล้วนี่ นี่ ใส่เกลือ
เกลือหลาย
โอ้ ใส่แบบนี้ว่า เนาะ
แต่มันเสียอย่างแรก มันบ่เกาะ
นะ
พอแล้ว บ่พอมันก็บ่อันนี้ดอก บ่ต้องใส่หลายปานนั้น บ้านนอก
<laughs> บ่แม่นในเมือง ย่าง
ดูเขาย่างเขาไป
นี่ เกลือ ย่างปลานิล
กิโล สามห่อ 50 เกลือห่อเดียวมันเสียเปรียบ
ให้
เกลือ
นะ เดี๋ยวสุกแล้ว
เกลือเขาให้
ย่างเนี่ยกำลังจะ พริกกะติ ร้านสาย เอามือพริกเอา <laughs> มันบ่ฮ้อน มือเหล็ก
70 เอง ปลาเผา
นะ
เออ
ปลาเผา
ในขนมไปเห็นเนี่ยมันขาย
นะ ชุดละ 100
อาหารอย่างละจริง
ตัวใหญ่กว่านี้
ร้อยเท่าไหร่ 160
150
ย่างกิน กินกับพี่กับน้องเด้อจ้า ไปลักปลาพี่สาว พี่สาวบ่อยู่
ส่งมาให้ดิ
พี่สาวบ่อยู่ ไปลักปลาพี่สาว
ก็บ่ได้ส่งให้มึงนะ
พี่สาวให้หว่าน
พี่สาวให้หว่านได้ หว่านหนึ่งได้หกโต เออ แล้วก็น้องชาย บัดนี้น้องชายก็มาหว่านก็ได้ปลาค่อสอง ปลานิลสอง น้องชายก็เอาปลานิลให้ เอาปลาค่อไปต้ม
เพลงเสย
ย่าง อู้ น่ากินบ่
เออ เขาบ่ให้แวะดอก
เออ เอามาต้มเลย มาต้มปลา ปลาค่อใหญ่ แล้วใส่พระธาตุเด้อจ้า นี่พี่น้อง โอ้ งาม
เอ้า บ่ฮู้แล้วเนาะ
เอาสองอันเลย เออ นั่น นี่อันหนึ่ง นี่พี่น้อง นี่อันหนึ่ง นี่ ให้เบิ่งเบิ่ง พริก พริก นาน สุกแล้ว แบบนี้เลยแซ่บๆ แฟนคลับ สุขทุกคนมากินด้วยกันเด้อ หอม หอมละได หอมแฮง เครื่องสมุนไพรออกมาจากเลย พอถึงปลา ปลาค่อก็ย่างแซ่บเด้อจ้าเด้อ ปลาค่อทาเกลือ กับปลานิลทาเกลือ หมดแล้วเด้อจ้าเด้อ น้อง ย่างสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลาเผาหมักสมุนไพรเด้อจ้านี่ ยายเอาน้ำจิ้มนี่ ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อมื้อนี้ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าเด้อ